大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน今天我们来练习一下口语吧วันนี้นะคะเรามาฝึกพูดภาษาจีนกันค่ะ หัวข้อการถามทุกข์สุขค่ะ首先你先自我介绍一下吧ก่อนอื่นนักเรียนแนะนำตัวให้เราชื่อฟังก่อนนะคะ ด้วยรูปประโยค你好我叫ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนนะคะ开始吧เริ่มเลยค่ะ
你好，我叫เด็กหญิงอนัชพรนิสัยมั่น อยู่ชั้นม หนึ่งทับห้า เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ
ตอนนี้เรามาเริ่มฝึกพูดสนทนากันนะคะ เราชื่อเป็น A หนูเป็น B นะคะ เริ่มค่ะ你好
你好，
你好吗？
我很好，你呢？
我也很好。
再见。
再见。โอเค พูดได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ再见。大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน今天我们来练习一下口语吧วันนี้นะคะเรามาฝึกพูดภาษาจีนกันค่ะ หัวข้อการถามทุกสุขค่ะ首先你先自我介绍一下吧ก่อนอื่นนักเรียนแนะนำตัวให้เราชื่อฟังก่อนนะคะ ด้วยรูปประโยค你好我叫ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนนะคะ开始吧เริ่มเลยค่ะ
你好我叫ธนภัทรเกษรคุณ ชั้นม หนึ่งทับห้า เลขที่แปด
ตอนนี้เรามาเริ่มฝึกพูดสนทนากันนะคะ เราชื่อเป็น A หนูเป็น B นะคะ เริ่มค่ะ你好
你好
你好吗？
我很好，你呢？
我也很好。再见。
再见。
จีนกันค่ะ เดี๋ยวเราชื่อเป็น A ส่วนหนูเป็น B นะคะ你吃饭了吗？
我吃饭了。
你做作业了吗？
我还没做作业。
คราวนี้สลับกันนะคะ ให้นักเรียนเป็น A เราชื่อเป็น B ค่ะ เริ่มค่ะ
你看书了吗？
我看书了。
你做练习了吗？
我还没做练习。พอพูดได้นะ大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน今天我们来练习一下口语吧วันนี้นะคะเรามาฝึกพูดภาษาจีนกันค่ะ เดี๋ยวเราชื่อเป็น A ส่วนหนูเป็น B นะคะ你吃饭了吗？
我吃饭了。
你做作业了吗？
我还没做作业。
คราวนี้สลับกันนะคะ ให้นักเรียนเป็น A เราชื่อเป็น B ค่ะ เริ่มค่ะ
你看书了吗？
我看书了。
你做练习了吗？
我还没做练习。
พอพูดได้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ 再见
บ๊ายบายค่ะ
大家好，สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
今天我们来练习一下口语吧。วันนี้นะคะเรามาฝึกพูดภาษาจีนกันค่ะ หัวข้อการถามทุกสุขค่ะ 首先你先自我介绍一下吧。ก่อนอื่นนักเรียนแนะนำตัวให้เราชื่อฟังก่อนนะคะ ด้วยรูปประโยค你好我叫ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนนะคะ
开始吧
เริ่มเลยค่ะ
你好，我叫พัชนี ชั้นม หนึ่งทับห้า เลขที่ยี่สิบหก
ตอนนี้เรามาเริ่มฝึกพูดสนทนากันนะคะ เราชื่อเป็น A หนูเป็น B นะคะ เริ่มค่ะ
你好
你好
你好吗
我很好，你呢？
我也很好。
再见。大家好，สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน 今天我们来练习一下口语吧。วันนี้นะคะเรามาฝึกพูดภาษาจีนกันค่ะ หัวข้อการถามทุกสุขค่ะ 首先你先自我介绍一下吧。ก่อนอื่นนักเรียนแนะนำตัวให้เราชื่อฟังก่อนนะคะ ด้วยรูปประโยค你好我叫ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนนะคะ开始吧เริ่มเลยค่ะ
你好，我叫ธีรพัฒน์ เที่ยงไธสง ชั้น ม หนึ่งทับหก เลขที่เจ็ด
ตอนนี้เรามาเริ่มฝึกพูดสนทนากันนะคะ เราชื่อเป็น A หนูเป็น B นะคะ เริ่มค่ะ你好
你好
你好吗
我很好，你呢？
我也很好。
再见。
再见。โอเค พูดได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ再见。
再见。
大家好，สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน 今天我们来练习一下口语吧。วันนี้นะคะเรามาฝึกพูดภาษาจีนกันค่ะ หัวข้อการถามทุกสุขค่ะ 首先你先自我介绍一下吧。ก่อนอื่นนักเรียนแนะนำตัวให้เราชื่อฟังก่อนนะคะ ด้วยรูปประโยค你好我叫ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนนะคะ开始吧เริ่มเลยค่ะ
你好，我叫เด็กชายธนวัฒน์ เพชรสุวรรณ ชั้น ม หนึ่งทับสอง เลขที่เจ็ด
ตอนนี้เรามาเริ่มฝึกพูดสนทนากันนะคะ เราชื่อเป็น A หนูเป็น B นะคะ เริ่มค่ะ你好
你好
你好吗
我很好，你呢？
我也很好。
再见。
再见。โอเค พูดได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ再见。
见。
大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน 今天我们来练习一下口语吧 วันนี้นะคะเรามาฝึกพูดภาษาจีนกันค่ะ หัวข้อการถามทุกข์สุขค่ะ首先你先自我介绍一下吧 ก่อนอื่นนักเรียนแนะนำตัวให้เราชื่อฟังก่อนนะคะ ด้วยรูปประโยค你好我叫ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนนะคะ开始吧เริ่มเลยค่ะ
你好，我叫เปรมฤทัย คมสัน ชั้นม หนึ่งทับห้า เลขที่ยี่สิบสอง
ตอนนี้เรามาเริ่มฝึกพูดสนทนากันนะคะ เราชื่อเป็น A หรือเป็น B นะคะ เริ่มค่ะ你好
你好
你好吗
我很好，你呢？
我也很好。
再见。
再见。โอเคพูดได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ再见
再见。
大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน今天我们来练习一下口语吧 วันนี้นะคะเรามาฝึกพูดภาษาจีนกันค่ะ หัวข้อการถามทุกข์สุขค่ะ首先你先自我介绍一下吧 ก่อนอื่นนักเรียนแนะนำตัวให้เราชื่อฟังก่อนนะคะ ด้วยรูปประโยค你好我叫ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนนะคะ开始吧เริ่มเลยค่ะ
你好我叫เตชิตแข็งแรง ชั้นม หนึ่งทับสอง เลขที่ห้า
ตอนนี้เรามาเริ่มฝึกพูดสนทนากันนะคะ เราชื่อเป็น A หรือเป็น B นะคะ เริ่มค่ะ你好
你好
你好吗
我很好，你呢？
我也很好。
再见。
再见。